ก็คือสถานะคือท้องห้าเดือนนะครับกับเก้าเจริญนะครับผม
ทองหาเดือนเก่าอยู่เลยสูงเท่าไหร่ครับ
ห้าเดือนกับอีกสิบมื้อนะครับผม
สูงเท่าไหร่ครับ
ส้นสูงร้อยสี่สิบห้านะครับ
ที่กันนี้ครับเพราะนั้นราคามันก็ต้องแตกต่างว่าตัวนี้มาเต็มมิหลี
แม่นครับ
เบิ้งครับมาเต็มมิหลีจัดว่าเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ควายงามอีกตัวหนึ่งอ่างหนาลึกมากๆ
ครับ
สวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ที่ คอกควายสังตีครับเรือพิชาติฟาร์มครับบ้านหนองหว้าตำบลชื่นชมอำเภอชื่นชมจังหวัดมหาสารคามครับพอสังตีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับอ้ายครับผม
วันนี้แบงค์อีกตัวครับ
วันนี้มาเปิดแบงค์อยู่ซีโตครับผม
ยกคอกไปเลย
ยกคอกไปเลยครับผม
แดดแดดครับวันนี้ห้าโมงเช้า
เด็ดเด็ดครับอ้าย
ถ่ายทำวันที่ ยี่สิบ
ยี่สิบ
ยี่สิบครับถ่ายทำช่วงห้าโมงเช้าครับอีกประมาณสองชั่วโมงถ่ายทำเสร็จตัดต่อลงช่องเลยได้ครับ
ยี่สิบมกราครับ
เพราะนั้นแล้วเห็นคลิปเด้งตัวนี้ก็โทรเข้ามาได้ครับคือท้ายมือนี่แหละครับ เอาตัวแรกละเอียดนะครับ
ครับผมก่อนอื่น นะครับผมมีมาเปิดแบงค์แม่ลูก
แม่ลูก
สองโคมนะครับผมมีลูกแม่
นี่ครับแม่ลูก นี่ให้เบิ้ง
แล้วก็ มีโคมลูกผูแล้วก็แม่ท้องนะครับผม
หุ่นหุ่นแม่นั่นเบิ้งครับบู๊ยหุ่น
แล้วก็แม่ท้องนะครับผม
ใหญ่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 หุ่นครับ เบิ้งครับเพราะนั้นแล้วติดตามให้จบคลิปครับ
<laughs> แม่ครับ
มีถูกราคาแต่หลักหมื่นหลักแสน
แม่ครับ
ราคาที่เขาเปิดไว้ต้องบอกซะก่อนครับเป็นราคาเปิดด้วยครับ
ครับ
เปิดแสนผมอาจจะขายสามหมื่นก็ได้ด้วยครับ คุยเห็นมันถือเออ
<laughs> ต่อได้นะให้เนาะ
คุยถือคอยอถือป้อง
ครับ
มันได้เบิดละครับบ่เป็นการกดราคาค่อยใดๆทั้งสิ้นครับเป็นการต่อรองต่อมาลด
ได้หมดครับ ครับผม
เอาตัวแรกแล้วเนี่ยครับ
อ่าตัวแรกนะครับผมตัวนี้ครับผมแม่สายฝนนะครับผมตัวนี้มีลูกลูกซ้ายนะครับเป็นเป็นโค้มครับผม
แม่สายฝน เป็นโค้มแม่ลูกแม่ลูกซ้าย
แม่ครับ ลูกซ้ายครับผม
เดี๋ยวเบิ้งแม่เพิ่นก้อนครับ
ครับผมส่วนแม่เพิ่นท้อง ห้าเดือนครับไอ้
ฟังครับตัวไหนครับ
เบิ่มจูเนียร์ครับผม
เบิ่มจูเนียร์หาเดียน
ใบหลอดครบครับผมท้องห้าเดือนนะครับผม
นี่ครับลูกซ้ายเพิ่น
แม่นครับผม ลูกซ้ายเพิ่นได้เจ็ดเดือนครับไอ้
ลูก ลูกตัวไหนครับเนี่ย
ตัวนั้นเพิ่นว่าเป็นหลานเก่าเจริญครับผม
เป็นสายเก่าเจริญเนาะ
แม่นครับเป็นสายของเก่าเจริญครับผมพอเพิ่นเป็นพอน้ำบ้านเซิงสองพันเนี่ยแหละครับไอ้
โตผูครับ นี่ครับถือว่าชุดนี้สามหัวใจ
แม่นครับผม
แม่ลูกผูแม่ท้องอีกห้าเดือน
ห้าเดือนครับผม
สูงเท่าใดก็แม่เพิ่น
สูงร้อยสามสิบเจ็ด
ถือว่าสายพัฒนาเขา
บวกลบ แมนครับผม
เอาเบื้องด้านข้างครับเบื้องด้านข้างเบื้องความอ่างความยาว ความเลือกนี่คือสายพัฒนาบ้านเขาลำเรือลำโตสีม้ายังสี่ครับ ประมาณนี้ก็ถือว่าดี นี่ครับเบิ้งครับ เอายางเลยครับแดดเขาต้องทำเวลาจักหน่อย
เบื้องด้านหลังครับไอ้เบื้องหางเบื้องพวกหางเพิ่น
เอาลูกบังลูกบัง ลูกบัง เฮ้ยเดี๋ยวได้ลูกกันครับลูก โดนโดนในออกคอกเทีย เฮ้ย
เอาหินยนต์มันได้
มีควายน้อยอยู่นี่สามตัวมึนๆนี่ครับมันก็เลยนั่นเลยครับเบื้องท้ายเบื้องหาง
มาดิบักละ ครับผมลูกเพิ่นก็ยังดูดนมอยู่เด้อครับผมเพิ่นเลยเป็นสี ถึงบนทองน้ำ
นี่ครับ
<laughs> ถึงลูกซ้ายกระดูดนมน้ำนะครับผม
นี่ครับบ่ถือว่าจ้อยแล้วครับจังสังจังสังซี่ละอ้วนไหลมันผสมยาก
แมนครับ
นี่ครับเบิ้งครับเอาเปิดเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เปิดอยู่สี่หมื่นเก้าครับไอ้
ชุดสามหัวใจด้วยครับ
สุดสามหัวใจครับ
ฟังบ่ผิดด้วยครับสี่หมื่นเก้า
ประกันทองครับผม
ซ้ำซื้อแม่แถมลูกครับ
ครับผม
ราคานี่เอาเอาจริงๆนะครับถ้าบ่จัดโปรโมชั่นนี่คือ แม่ทองตัวเดียวกับสี่หมื่นเก้าแหละครับ
ครับผม
นี่ก็คือว่าแถมลูกซ้ายไปเลย
แมนครับลูกซ้ายกับ ไงครับแล้วครับ
แนะนำเลยครับชุดนี้ครับสำหรับผู้ที่มือใหม่หรือมือเก่าก็ทำหรือซื้อไว้เลี้ยงเพื่อเอาไว้ก็ตาม
ครับ
ชุดนี้จัดไปเลยครับนี่ แม่ลูกท้องห้าเดือน แม่ลูกผู้ครับ
ทองหาเดือนครับ กระเบิ่มจูเนียร์
เบิ้งครับ บ่มีตำหนิอย่างนอกราคานี่
บ่มีครับผม
ลูกเพิ่นก็โตดีครับเบื้องหน้าเขาทางเขากลางดีก็คือว่ามีพันธุกรรมอยู่ดอกแต่เพิ่นเป็นการผสมทับโตน้ำบ้านมา
แมนครับแต่เป็นเป็นหลานเป็นหลานเก่าเจริญอยู่ครับผม
หลานเก่าเจริญครับเบื้องกระดูกแข้งขาลำเนื้อลำตัวอ้างอัตลักษณ์ชัดเจนสีออกดอกเล้าครับ
แมนครับ กระดูกไง
นี่ครับ
ฉีดวันฉีดยาให้แล้วครับฉีด
เอาไปเลี้ยงไส้หญ้าไส้หัวหารจังไว้นี่ทองมานี่แถมลูกแน่นอนแหละครับได้ลูกฟรีๆด้วยครับราคานี่
ครับ
แม่ทองนี้ครับสี่หมื่นเก้านะครับนี่ หน้าตาทั้งเขาดีควายไทยครับ
ต่อได้อีกได้ต่อได้อีกครับ
ต่อได้อีก
แมนครับผม
บ่ต่อกับส่งฟรีไปเลย ภาคอีสานไปเลยครับเพราะว่าโปรโมชั่นเขาจัดอยู่แล้วครับเดือนนี้ทั้งเดือน
ได้ครับได้ครับผมโทรมาคุยกันครับผม
เดือนนี้ทั้งเดือนขอโปรโมชั่นไปเลยครับ เพราะว่าเป็นเดือนมกรา
แมนครับผม
พอพี่น้องเขาใส่เงินเที่ยวไหลขอโปรโมชั่นไปเลยครับ
ครับผม
โอเคครับตัวต่อไปครับ ครับแม่สองเข้าไรอย่างนะครับ
ครับผมครับผมตัวนี้นะครับไอ้ตัวนี้ ท่องสถานะคือท่องนะครับผมท่องเจ้าเงินดีนะครับหาเดือนครับไอ้
แม่ท้องหาเดือนนะครับ
แมนครับ
ท้องประมาณที่เท่าไหร่ครับในท้องเพิ่น
ท่องที่สองครับไอ้
ท้องสองถือว่าสดอยู่ครับเบิ้งครับ สูงยาว สูงเท่าไหร่ก่อน
ครับผม
สูงเท่าไหร่ครับ
ตัวตัวนี้สูงร้อยสี่สิบสามบวกลบครับผม
นี่ครับ เบิ้งครับเบิ้งท้ายเบิ้งหาง เนื้อลำตัวครับ อ้าวขวางเลยครับขวาง เอาอย่างนั้นจักหน่อยครับเพราะมีเครื่องตัดหญ้าอยู่ข้างๆ <laughs> นี่ครับมา
ลำตัวดีลำตัวยาวครับหนา
ยาวกระดูกแข้งขาดี สูงยาวหนา หน้าตาสวย ที่สำคัญก็นั่นคือท้องแล้ว
ทองแล้วทองกับเจ้าเงินดีนะครับผม
แบงค์อะไรครับ
ตัวนี้เปิดอยู่ หกหมื่นเก้า
หกหมื่นเก้าครับ
ครับผม
ส่วนสูงร้อยสี่สามนี่ครับ เนี่ยบอกแม่พันไปครับเลี้ยงเอาลูกครับ
อ่ะยางมาอีกละ
ราคาพอซื้อมากๆครับวันนี้
เดินมาอีก นมเพิ่นลงเริ่มลงแล้วครับตัวนี้ครับ
เป็นควายที่ ได้ลำเนื้อลำตัวเงาหนังหนาซาไงเงา
พัฒนาได้ง่ายได้เนาะ
พัฒนาง่ายเพราะส่วนสูงมันมาดีละส่วนสูงการที่จะพัฒนาเส้นสองเส้นเนี่ยก็ถือว่ายากครับใช้เวลา แต่นี่เพิ่นมาร้อยสี่สามแล้วครับ นี่ครับ
ตัวนี้ลูกสองในท้องนะครับผม
ยังสดอยู่ครับยังสดอยู่ครับ
นี่เบิ้งหลายๆเอา ราคาโทรมาคุยกันได้ครับผมทุกตัวมื้อนี้แจกโปรโมชั่น
นี่ครับ โอเคครับตัวต่อไปนะครับ โคมที่สามครับแม่ลูก
ผม คมที่สามเป็นคมแม่ลูกลูกตัวแม่นะครับอ้ายตัวนี้ ส่วนของแม่เพิ่นนี่คือส้นสูงร้อยสี่สิบห้านะครับผม
โอ้ร้อยสี่ห้า
ครับผม แม่นครับผม
สถานะแม่จังไหน
สถานะสถานะคือผสมเมื่อวานนี่ครับวันที่สิบเก้า
ตัวมือวานนะครับกับเจ้าหนึ่งลำเปล่า
หนึ่งลำปาวนะครับผม
ถ้าผู้ใดเบิ้งคลิปก้อนหนานี่นะครับคลิปก้อนหนานี่กันนั่นละครับตัวในคลิปล่ะครับราคาผสมกับสามพันนะครับ
สามพันบาทครับ
เป็นพอพันธุ์ที่โตใหญ่ครับเบิ้งในคลิปเลยครับคลิปก้อนหนาครับผู้ใดเข้าไปในช่องผมก็จะเห็นคลิปก้อนหนา
ร้อยเจ็ดสิบกว่ามันว่าเนาะพอพัน
อ่า ใส่ไปให้สามดอกครับเมื่อวานนี่ นี่ครับ อัตลักษณ์ควายไทยชัดเจนตาแต้มจ้ำๆ
ครับผม
หน้าตาทางเขางามครับภูเขาตกกันซ่อนสวยๆนี่ครับกับลูก ตัวใดก็ลูก
ลูก ลูกสาวเป็นเก้าเจริญครับสามเดือนครับผม
แข้งขาลูกตัวดีประคักครับ
ครับผมลูกนี่แข้งขาไง
แข้งขาไง
ครับผม
ท้ายสวยเงาหางไงกระดูกไงเอาย่างครับ
ใช่สวย ไอ้ล่ะมะ
แม่นี่กับเป็นแม่ที่ผมเฮ็ดคลิปไว้ที่เอาไปผสมจริงกับเจ้าหนึ่งลำเปล่าครับ
เป็นควายที่กระดูกโครงสร้างไงครับผม
ไงเราก็ส่งลูกความ
แมนครับเป็น
ส่งลูกโตดีเลย
กระดูก ช่วงนี้ครับมันกว้างครับมันกว้างมันใหญ่นะครับผม
อืม ไล่หนากว้างหรือว่าโตหนา
สีอ้างสีนาครับเพิ่นเขาแบบมีหญ้ามีห้ำมีหัวหันอัดเพิ่นแล้วลูกเขาท้องนี่เพิ่นจะเป็นตัวไม้ครับเดี๋ยวนี้ลูกเพิ่นดูดนมอยู่ครับ
เราพอพันธุ์ที่เขาผสมไห่เมื่อวานเนี่ยก็ถือว่าโอ้ สูงไงครับแขวสองคูสูงร้อยเจ็ดสิบสี่ครับเมื่อวานผมไปไทยครับเบิ้งในคลิปก้อนหนาได้เลยครับ ถือว่าโอกาสติดสูงจัดให้สามดอกแล้วก็ ผสมโตครับน้ำเชื่อมันไหล
ครับผม
แบงค์เท่าไหร่ครับผมนี่
ตัวนี้เปิดอยู่หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาทครับผม
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นครับแม่สูงร้อยสี่สิบห้านี่ครับ ถ้าทองมานี่ก็คือเอาซื้อครับถ้าแม่ทองก็ขายกันแสนสามแสนสี่ครับ
ครับผม
เพราะแม่เพิ่นโตดีครับ
อันนี้ได้ลูกสาวก็เจริญครับ
เราก็นี่ซ้ำแถมลูกสาวโอ้ยพอซื้อครับพอซื้อมากๆโอ้ยชันเดือนนี้ผู้ใดมีเงินมีงบจัดเลยครับช่วง
ครับผม
มกราเขารีบจัดเลยครับเพราะว่า หลายๆคนมาจัดโปรโมชั่นใส่เพราะว่าปีใหม่เขาใส่เงินหลายแล้ว
ใส่เงินลายแล้วครับผม
เอามาจัดโปรโมชั่นพอพี่น้องเขาราคาที่บ่แพงแบ่งกันไปครับ อ่ะโอเคครับตัวไปเลยครับ แม่สุดท้ายแม่ที่สี่ครับไรอย่างไรครับแม่นี่
ครับผมตัวนี้นะครับผมเป็นควายสายเพชรอุดรนะครับผม ก็คือสถานะคือท้องหาเดือนนะครับกับเก้าเจริญนะครับผม
ทองหาเดือนเก่าอยู่เรือนสูงเท่าไหร่ครับ
หาเดือนกับอีกสิบมื้อนะครับผม
สูงเท่าไหร่ครับ
ส้นสูงร้อยสี่สิบห้านะครับผม
โอ้ยอ่างอ่างครับเบิ้งครับ
แมนครับผม
อ่างมากๆส่วนสูงกับมาดีมากๆครับ
ครับผม
อัตลักษณ์ผู้ใช้ชัดเจน
ครับผมลูกตัวที่ตัวที่สามครับในท้องครับผม
ครับ เบิ้งครับกำไรขาดขาที่ขางท้องสามถือว่ากำลังดี
ครับ
อ่างครับนี่ครับอันนี้พ่อเมนลูกเด้ออันนี้พ่อเมนลูก
มันเป็นลูกครับผม
ลูกตัวอันเขาไทยมัน นี่ครับเบิ้งครับโอ้โหอ่างยาวบรรทัดหลังตรง
แม่นครับเป็นควายที่ใหญ่ที่ลึกที่หนาครับ
นี่ครับ เบิ้งครับยางตรงๆไปเลยครับ ยางตรงๆไป ที่เบิ้งครับ คุณนะครับ คู่หางสวย นี่ครับ มาติดตัวนี้แล้ว
<laughs> ควายน้อยติดแม่นี่
ไปยังไงครับแดด ฮ้อน นี่ครับเอายกครับยกปุ้ยหนาอ่าง ใหญ่สูงสูงอย่างเดียวพอครับตรงสูงหนาอ่างลึกคือมาขบ
นี่ครับ
นี่ครับ
บ้านองค์แดงองค์ไงบ้านเขาบ่เหรอครับไอ้
แบงค์เลยครับแม่นี่
ตัวนี้เปิดอยู่หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาท
หนึ่งแสนเก้าหมื่นถ้วนเลย
แมนครับผม
หรือว่าแม่บอกแม่อ่างใหญ่ๆ
ครับผมผู้ใดอยากเอาเขาไปฟาร์ม
เบิ้งครับโอ้โห ตัวเอาไปยืนคอกยืนฟาร์มบ่บ่อายไผนะครับได้รุ่นนี้ไว้ใหญ่อ่างอีหลีครับ
บ่อายไผครับ
เขาสังเกตจากเขาไทยเมียร้อยสี่หาตัวบางหันแต่สูงทอกันแต่ความอ่างความหนาความลึกควายคือกันบ่คือกันนี่ครับเพราะนั้นราคามันก็ต้องแตกต่างว่าตัวนี้มาเต็มอีหลี
แม่นครับ
เบิ้งครับมาเต็มอีหลีจัดว่าเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ควายงามอีกตัวหนึ่งอ่างหนาลึกมากๆลึกจนแบบทอดจะหอดคอเขามันไหมครับท้องไหมอันจะเก้าเดือนสิบเดือนสีซ้ำใดครับตัวนี้
ครับผม
ไทยก็สวยยืนดีเข่าคอหลังตรง หลังกว้างตัวหนาตัวอ้างตัวลึกครับเบิ้งก็อิ่มเต็ม
ลูกก้อนเป็นลูกผูครับไอ้
ดูผูเนาะ
แบ่งออกไปแล้ว
ตัวนี้ก็เป็นรุ่นเอาแม่ครับ
รุ่นตัวแม่ครับผสมกับเก้าเจริญครับ ตัวนี้หมอปศุสัตว์ผสมให้เองครับ
อ่ะยกครับ
ยืนยันโดยหมอปศุสัตว์ครับผม
นี่ครับ อ่ะเอาทั้งหนามาครับทั้งหนามา
ทางหน้าเนาะไอ้เนาะเอาวนมาอีกละ
ฝากเบอร์โทรกับสถานที่ตั้งโปรโมชั่นเขา ว่ามีมองเขาเบิ้งคักๆ
แดดฮ้อนจังน้อยมาเนี่ย
เอาไทยสวยครับ เดินหนามา หน้าตาทางเขางามล่ะครับ ผู้ใดหาเขากลางๆหาเขาตกขั้นซ่อนหาเขาควายไทยตัวนี้เลยครับแนะนำแม่นี่เลย
ครับผม
เอาครับฝากเบอร์โทรสถานที่ตั้งแล้วกับโปรโมชั่นเขาครับ
ครับผมเบอร์โทรของผมศูนย์ เก้า สี่ สาม แปด สอง สี่ แปด แปด หนึ่งครับผมสถานีตั้งอยู่บ้านหนองหว้าตำบลชื่นชมอำเภอชื่นชมจังหวัดมหาสารคามครับผมโปรโมชั่นของผมก็คือ ส่งฟรีทั่วภาคอีสานครับผม
นี่ครับ
นี่คือโปรโมชั่นครับผมมีคิดบวกเพิ่มครับผม อยู่ในภาคอีสานเขาครับผม
เราก็ รับประกันตำหนิสากลให้เขาครับบ่มีปัญหารับประกันตำหนิสากลให้เขา
ตำนี้สากลนึกก็ครับ ทองคือประกันทองครับผม
อยากได้ใบซื้อขายบอกครับบอกล่วงหน้าจะได้ปิ้นไปน้ำครับเพราะว่าผมเฮ็ดไฟไว้ให้ทุกข้อที่ท้ายน้ำผมแล้วครับถ้าไปจำก็คือเอามีไฟใบซื้อขายให้มี
ครับผม ครับผม
ระบุในหันเบิดทุกอย่างครับการรับประกันภายในสิบห้ามือทองคือทอง
ครับ
ตำหนิตรงใดขาตกขาถอนหางดงหางดอกราคาเท่าใดอยากให้เขียนก็ได้ครับ
ครับผม
คือมีผู้ซื้อผู้ขายชัดเจนว่านั้นแล้วบ่ห่วงครับก็เป็นการรับประกันจากทั้งช่องให้อีกเทียนึงครับ รับรองว่าตรงปกทุกตัว
ครับผม
ใหญ่ในกล้องซ้ำใดโตจริงใหญ่กว่านั้นครับรับประกันว่าใหญ่
ไงอีหลีครับ
กว่าในกล้องงามกว่าในกล้องแน่นอนครับ โอเคครับฝากพ่อพี่น้องเขาเบื้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจการถ่ายคลิปครับขอบคุณช่างตี๋ครับ
ครับขอบคุณครับผม